ก็เลยนึกว่าไม่เคยปรากฏตัวแต่พอชนะปั๊บรูปสายสะพายมานั่นเอียด ก็ต้องปลดนะครับก็บอกตรงๆว่าเราไม่อยากยุ่งกับใครเราก็คือไม่ยุ่งจริงๆครับ แล้วก็ยุตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอวตารไม่ว่าจะเป็นติ่งเวทีอะไรใดๆที่คุณชนะมาคุณไปชื่นชมกันให้เต็มที่ คุณอย่าเอามงกุฎมาเขวี้ยงทิ้งหรือมาทำลายศักดิ์ศรีด้วยการมาไล่ด่าชาวบ้านแม้กระทั่งอิงฟ้า พักเลยนะฮะ อย่ามาเปรียบเทียบว่าโอ้โหปังกว่าอิงฟ้านู่นนี่นั่นแต่ก็มีคนช่วยนะบอกว่าปล่อยอิงฟ้าก็ไปเถอะเขาไปไกลมากแล้วเขาเป็นนางงามคนเดียวในยุคนี้ที่เขาปังที่สุด จนอิงฟ้าเริ่มปวดหัวแล้วอิงฟ้าก็โพสต์ธรรมดาแท้ๆว่า จะยืนอยู่บนลำแข้งต้องมีความสามารถไม่ใช่ว่าพูดอย่างเดียว เอาเข้าไปแขวนอีก นี่ไง อิทธิพลของพวก hate speech ของพวกทุกกระทู้ ทุกอันต้องเกี่ยวข้องกับแกรนหรือ เอ็ม ยู ทุกอย่าง นะฮะทุกคนโพสต์หมดผมรู้ ด่าผมว่าอะไรโอ้โห ทุกอย่างผมรู้หมดนะไม่ใช่ไม่รู้เออจงจำมาไว้นะว่าความจริงมีหนึ่งเดียว นะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่ยืนอยู่บนความจริงก็ได้ แต่อย่ายุ่งกับผม คุณจะโกหกใครสักร้อยครั้งถ้าไม่เกี่ยวข้องกับผมก็แล้วแต่คุณแต่ถ้าคุณโกหกคนใส่ตัวเลขบ้าบอ แล้วมากระทืบผม ว่าชนะมงทองสิบปียังไม่ได้เสี้ยวของมงฟ้าปีเดียวเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเอาให้ดูนี่ไงเอาให้ดูละไม่เกี่ยวกับผมนะเดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยทำไมพูดมากทำไมจะไปทำร้ายเขาอิจฉาเขาสิไม่นะปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง เพราะสิทธิ์ของผมก็คือสิทธิ์ของผมคุณพูดแบบนี้ ผมก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้ข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคนชนะมงของผม รายรับแบ่งกันแต่ผมไม่รู้นะเวทีที่คุณชนะเขาแบ่งหรือเปล่า
แต่ว่าพี่ณวัฒน์ก็ค่อนข้างจะเสียใจใช่ไหมมีคนมาว่าเราอิจขี้อิจฉาไปอิจฉาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเกิดเป็นอวตารก็เฉยๆเพราะว่ามันไม่มีอะไรหรอกที่จะออกมาดีเพราะเนื่องจากว่าสารตั้งต้นมันเป็นความอิจฉาของเขาอะพูดอะไรก็ผิด เพราะเราเราก็อย่าไปพูดอะไรตอบโต้กับไร้สาระเราก็อยู่บนพื้นฐานอย่างเดียวก็คือถ้ากระทบกระเทือนมากผมก็จัดกลับ แล้วผมก็เอาหลักฐานออกมาให้ดูไม่ใช่พูดเพ้อไปเรื่อยๆ นะฮะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยนะฮะ ผมก็เห็นผู้โกะนี่โอ้โหอธิบายในรายการอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเป็นกี่เป็นร้อยร้อยล้านไปฮะ นี่ประเทศไทยเนี่ย สื่อมวลชนก็ดีคนเล่าก็ดีคนนำเสนอก็ดี นะฮะเป็นเหยื่อของอวตารสารตั้งต้นในการใส่อะไรก็ได้แล้วก็ไปแชร์ นะฮะเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก นะกับพี่ๆสื่อทุกๆคนนะฮะผมก็รู้ว่า moment มันเร็วนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องขอเบรก moment นี้ด้วยการหยุด หยุดยุ่งกับผมได้แล้วนะฮะหยุดละกัน หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ดีใจด้วยแล้วก็คู่สัญญาที่ถูกต้องคือเจ้านายผมนะครับดีใจกับคุณไบรอันอีกครั้งเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม
พี่ณวัฒน์ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโดนลุมใช่ไหมเวลามีใครมาวิจารณ์มาแบบ
อ๋อรุมครับเขารุมเขารุมเขารุมอยู่ครับรู้สึกยังฮะคุณ
รับจบไหมครับ
เขารุมอยู่แล้วว่าผมเป็นเป้า
อ่า
ความอิจฉาริษยาก็ดูสิบางคนบอกว่าจะดังจนถึงยี่สิบห้าปีมันก็อะไรมันก็เกี่ยวกับผมหมดบางคนก็ไปโพสอะไร โรงพยาบาลบ้า เอออะไรอย่างเงี้ยผมรู้หมดแหละเก็บข้อมูลหมดเผอิญว่าโชคดีมากเลยรู้ป่ะ คนข้างล่างคอมเมนต์มีชื่อผมอะ เออ ไม่บอกเออ
ข้างล่างคอมเมนต์มีชื่อ
อ่า จำไว้นะคุณอยากในสมัยนี้ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย การที่คุณไม่เขียนชื่อผม
อ๋อ
การที่คุณไม่ระบุชื่อผม ต่อให้คุณใช้ชื่อย่อหรือชื่อที่คุณใช้สำหรับการจิกกัด นามแฝงใดๆก็ตามหากถ้ามีการคอมเมนต์อยู่ข้างล่าง ที่ที่ทำให้โยงถึงผมชัดเจน คุณก็จบ หรือ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ออกมาชัดเจนแต่ผมเดินไปถามทำ research ในจำนวนหนึ่งว่าทุกคนตีว่าเป็นผมผมก็เสียหายแล้วครับ อืม เอามาอีกฮะโอเคฮะขอบคุณนะครับ
ค่ะอีกเรื่องนึงค่ะวิกตอเรีย
ครับ <laughs> อะไรนะ
พี่พี่พี่ณวัฒน์ได้ดูข่าววิกตอเรียบ้างไหมคะ ที่มันมีข่าวออกมา gossip แต่ไม่ ทุกคนก็ไม่ชัวร์ว่ามันจริงไหมอยู่ดีทำไมมีคนปล่อยข่าวเรื่องภรรยาคุณลาอูมาแฉ
อ๋อผม อันนี้พูดตรงๆว่าผมไม่ทราบเลย
วิกตอเรีย อ่า
แล้วก็ไม่เห็นมีเรื่องนี้ในองค์กรเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้ตอนนี้มันเชื่อยากฮะ
ค่ะ
เชื่อยากเชื่อข่าวลือยากเพราะว่าตอนนี้มรสุมของแกรนกับ เอ็ม ยู มาพร้อมๆกัน นะฮะแล้วก็เขาก็พยายามบดขยี้กันอยู่นะฮะก็ฟังหูไว้หูครับแต่อย่าแชร์ข่าวที่เราไม่ได้กลั่นกรองละกัน อันนี้ผมเมื่อกี้ผมล้อเล่นนะขอโทษด้วยนะฮะ แซวเล่น
เรื่องอะไรเหรอ
อ่ะก็แกล้งพี่ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะมากดผม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
นะ เดี๋ยวจะกดผมก็ว่าไม่ได้เป็นคนเดียวครับเป็นกันทั่วเลยมันเลยกลายเป็นอุปทานหมู่ก็ต้องให้ชัดเจนนะครับ
โอเคเคลียร์
ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ
ค่ะ
เสร็จไปนะครับ